รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่ต่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกิ๊ก ขอไปขอไปโอ้
เป็นยังไงคะรถติดไหม
ติดแน่นอนไม่ใช่เป็น excuse แค่ตัวแบบทั่วๆไปนะ มันติดจริงๆ
ก็วันนี้พี่ต่างเล่นนัดกิ๊กแบบว่าใจกลางกรุงเทพมหานครอ่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะพบกับพี่ต่าง
ทักทายคุณผู้ชมเลยดีกว่า สวัสดีครับ น้องกิ๊กครับ
ในรายการ ซีอี
ซี โอซีไปครับ
โอซี้ปึ๊กค่ะ แล้ววันนี้พี่ต่างพากิ๊กมาที่นี่คือจะพากิ๊กและคุณผู้ชมยังไง
นี่ ที่นี่แค่บรรยากาศชั้นล็อบบี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปชั้นที่สามสิบสี่เพนท์เฮาส์ของคุณวิกร ศรีวิกรม์แล้วจะอึ้งมากกว่านี้เยอะ
อ๋ออู้นามสกุลคุ้นหูมาก
โอ้ balcony รอบด้านกว้างใหญ่มาก
เอ๊ะที่เขาเป็นเจ้าของโรงเรียนศรีวิกรหรือเปล่าคะ
ยังมีอีกหลายธุรกิจรวมถึงสามรวมถึง
ว้าวว้าว
InterContinental ต้องราชดำริด้วย
ว้าวค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าอย่างนั้นคุณผู้ชมพร้อมแล้วกิ๊กและพี่ต่างก็พร้อมแล้วเราขึ้นไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตังสวัสดีครับคุณกิ๊กเอ่อ
วันนี้พาดารามาด้วย ขอบพระคุณมากที่เปิดบ้านต้อนรับ
ครับ
แต่นี่มันเราเรียกบ้านเพราะว่ามันใหญ่ขนาดแบบมันไม่เหมือนคอนโดอ่ะ
อ๋อ
นี่มันเท่าไหร่เนี่ยใหญ่ใหญ่มากเนี่ยดิ
ก็ก็ใหญ่นิดนึงอะครับ
นี่คือแขกบุคคลสำคัญสำหรับวันนี้นะฮะกิ๊ก
ค่ะ
นี่คือคุณวิกร ศรีวิกรม์นะฮะต้องบอกเป็น Vice Chairman ของ Intercon Group ใช่ไหมครับ ที่
President Hotel and Tower ครับ
ของ President Hotel and Tower ถือว่าเป็นครั้งแรกที่นานๆจะได้เจอกับ ซี อี โอ นะฮะ
ซี อี โอ ได้รับเกียรติมาก ๆ เลยวันนี้ได้มาบุกบ้านด้วยนะคะ
โอ้ เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติ
ขออนุญาตพาชมหน่อยได้ไหมครับเนี่ย
ครับครับได้ครับ
โอ้แต่เข้ามารู้สึกมันใหญ่จริงๆเลย กี่ตารางเมตรครับโทษนะครับ
<laughs> ประมาณเก้าร้อยอะครับ
เก้าร้อยตารางเมตร
ครับ
ผมเคยไปคอนโดแบบผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยห้าร้อยตารางเมตรถือว่าใหญ่แล้วนะ นี่ก็ร้อยตารางเมตรแล้วมีชั้นสองด้วยนะฮะ
ครับ มีมีชั้นสองครับมีชั้นสองครับมันก็
โอ้
concept ว่าแทนที่เราอยู่บ้านเราอยู่คอนโดที่มันกว้างแต่มันควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีกว่านะจริงๆแล้ว
เออ
<laughs> แล้วมันสบายกว่าปลอดภัยดี
เนี่ย จะบอกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ก็ก็พูดได้นะฮะ
ครับ ครับครับ
อันนี้คืออะไรเหรอคะคุณวิกรค่ะ
เออนี่อะไรกันเนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้
จะเห็นว่าเป็น World Map อะแต่ไม่รู้อะไรที่ปักเนี่ย
คือมันมันมีอะไรมันเต็มเต็มปักไปเต็มไปหมดเลยค่ะ
ครับอันนี้มันเป็น hobby ส่วนตัวครับคือว่าตั้งแต่เล็กๆผมก็ชอบเดินทางมาตั้งแต่อายุประมาณสิบเจ็ดนะครับ
เออ โอ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณสามสิบปีก็เดินทางก็เริ่มแรกก็เริ่มอยู่แถวเอเชียไปเรียนอเมริกาแล้วก็เลยเดินทางก็ก็เลยมีว่าในในแต่ละปีเนี่ยเราก็ต้องพยายามไปให้ได้ประมาณสามสี่ประเทศ
้ เออเออเออ หมุดแดงนี่คือที่คุณวิกรเดินไปหมดแล้ว
ไปมาแล้ว
ไปไปมาหมดแล้ว
ครับครับ
ย่ำไปหมดแล้ว
ครับ
แต่มันเยอะมากเลยนะ ถ้าดูจาก World Map นี่มันแทบจะทั่วหมดแล้ว นี่กี่ประเทศครับเนี่ย
ประมาณร้อยเศษๆแล้วล่ะครับ
ร้อยเศษแล้วโอ้โหกิ๊ก
ครับ
อันนั้นแน่นี่ใครเนี่ย
โอ้แล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โหเนี่ยเหรอลูกสาว
เอ อนี่ลูกสาว
ลูกสาวที่แสนน่ารัก
ลูกสาวที่ก็ชอบท่องเที่ยวมากเลยครับ
ชื่ออะไรคะ โอ้โห
เหรอคะ
กินชมพู่เลยนะครับเนี่ยเขากำลังถ่ายรายการ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเอวาครับ
สร้างไหมคะเนี่ย
เอวา
เอ
ครับ
มีความหมายไหมคะ
วา เออมายังไง
เอ่อจริงๆเอ่อมันก็มันก็ง่ายๆนะครับคือว่าเอภรรยาผมชื่อเอพริล
<laughs>
อ๋
แล้วผมชื่อ
อ๋อ
อ
วิกร
อ่
อ๋อเหรอคะ
ก็เลยตั้งว่าเอวา <laughs> เอาง่ายๆดีแล้วมันก็เป็นทั้งชื่อไทยชื่อฝรั่งชื่อเล่น
า เอ อน่ารักดีจริงๆเออ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าคุณวิกรเนี่ยด้วยความ เห็นมาตั้งแต่เรียกว่าอาจจะบอกว่า
ยังเด็ก
หนุ่มนะยังเด็กนะ แล้วก็เห็นว่าคุณพ่อแม่เนี่ยมีส่วนสำคัญมากในการที่หล่อหลอมให้คุณวิกรเนี่ยมี มี vision ดีๆในการจะทำธุรกิจ เอาว่าปัจจุบันเนี่ยตอนนี้คุณวิกรดูแลอะไรบ้างครับในธุรกิจของครอบครัว
ผมดูทางฝั่งของ hospitality นะครับก็มีจริงๆแล้วก็ไม่ได้ดูแลคนเดียว
อ่า
ในครอบครัวเรามีธุรกิจโรงแรมอยู่ สี่ แห่ง ที่กรุงเทพก็จะมี Holiday Inn กรุงเทพ Intercon กรุงเทพ แล้วก็มี Intercontinental สมุย แล้วก็มีเราเพิ่งไป acquire โรงแรมที่อังกฤษ
อืม
นอก outskirt of London นิดหน่อยชื่อว่า
อืม
Reading
อืม
Madejski Millennium Madejski
อืม
นะฮะตอนนี้เราก็ผมก็จะดูแลทางด้านของ ฝั่งของ Service Industry อยู่
อืมอืม
นะฮะและส่วนพี่ชายก็ดูแลทางโรงงาน พรมไทปิงโรงโรงเฟอร์นิเจอร์เขาก็จะมีของเขานะฮะ
ครับ ครับ อืม
น้องสาวก็จะดูทางด้านของโรงเรียน
อืม
หลังจากตอนปี เก้าเจ็ด ไปนั้นเราพวกเราก็สะเทือนกันเยอะนะครับคือการทำธุรกิจ
อืม ธรรมดาตอนนั้น crisis ทุกคนโดนหมด
มันมันมันโดนกันมันโดนกันทั่วหน้านะครับเราก็ค่อนข้างจะเบนบังเหียนมาทางค่อนข้าง
ทั่วหน้าอืม
conservative หน่อย
อืม
คือใช้เงินกู้น้อย
อืม
ไม่ไม่ไม่ได้เสี่ยงมากคือคือไม่
ค่ะ
highly leverage ผมคิดว่า sustainability is a key nowadays นะฮะว่า
อืมอืม
ด้วย
ว่าเราเราจะทำอย่างไร
ครับ
ที่จะให้มันเติบโตอย่างยั่งยืน
อย่างเราทำปกติเนี่ย แบบทำธุรกิจมันก็ต้องแบบทำแล้วก็ต้องมีการเติบโตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมีการต่อยอดไปทีนี้เนี่ยการที่เราจะเป็นนักธุรกิจแล้วก็ไปด้วยกับความพอเพียงเนี่ยมันจะมีการบริหารจัดการยังไงให้มันไปด้วยกันได้ยังไงคะ
อืม
อย่างที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามัน ต้องเริ่มจากครอบครัวก่อน
อืม
ค่ะ
เราต้องคุยกันให้ให้เข้าให้เข้าใจเพราะสำคัญที่สุดเนี่ยอย่างธุรกิจของเราเนี่ยเราเราก็ยังทำร่วมกันคราวนี้หลักสำคัญที่สุดเนี่ยคือจะทำยังไงให้ครอบครัวมันมี
อืม
harmony
อืม
if you can start out with that เนี่ยนะเพราะว่าบางคนแน่นอนบางคนก็อยากจะ
อืม
grow at a fast pace บางคนอาจจะ grow at a slow pace บางคนอาจจะไม่อยาก grow หรือจะไม่อยากทำ at all ก็มันก็มีมันก็มีหลาย
อืม ครับ
หลายมุมมอง เพราะฉะนั้นเนี่ย To to manage harmony in in your family เนี่ยมันมันผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญนะซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านก็เน้นโดยเฉพาะ
อืม
เรื่องเรื่องการ เท่าเทียมกันการ
อืม
การทำอะไรร่วมกันนะ
อืม
อืม
แล้วเราก็หวังว่าเราก็จะสืบต่อความคิดอันนี้ไปถึงลูกหลานของเรา
อืม
อย่างบ้านเราเนี่ยก็จะบอกว่าตอนนี้
อืม
tourism boom นะ
เออ
คำถามก็คือว่า จะบูมอีกนานเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่า
อืม
supply มัน keep increasing มาอยู่เรื่อยๆเนี่ย
อืม
ในที่สุด มันก็จะเริ่มยากขึ้น
อืม
ตอนนี้เราก็มี การคิดถึงขยายการลงทุนไปที่ต่างประเทศมากขึ้น
อืม
โรงแรมในอนาคตผมมองว่า luxury hotel เนี่ยคงจะลดน้อยลงไปนะฮะหวังว่าแล้วก็โรงแรมก็คือ
อืม
การพัฒนาโรงแรมที่เป็น สอง ดาว สาม ดาวในลักษณะนี้นะฮะอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น Express by Holiday Inn เป็น Ibis ไปอะไรเพราะ
อืม
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นเนี่ยบางที
อืม
ทาง รัฐบาลก็ก็สื่อมาว่ามันสูงขึ้นสูงขึ้น
อืม
ยี่สิบสาม ล้าน สูงขึ้น ยี่สิบแปด ล้าน สูงขึ้น สามสิบ ล้านคือคือคำถามที่สุดแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันคงต้องมองว่าเม็ดเงินที่เข้ามาในประเทศนี่มันเท่าไหร่กันแน่
อืม
แล้วก็ type of tourism ที่เข้ามาในประเทศเนี่ย
อืม
มันเป็นแบบไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย
จะบอกว่า tourism เยอะจริงแต่ margin มันต่ำ
มาที่มันก็ต่ำลงแน่นอนถ้าเกิดว่าเทียบกับ สมัยก่อนเนี่ย
อืม
คนที่มีเงิน พอสมควรที่มีเงินเหลือใช้ก็ถึงท่องเที่ยว
อืม
แต่คนสมัยนี้เนี่ยบางทีก็กู้เงินมาท่องเที่ยว
อืม
นะวันนี้ได้
คุยกับคนที่อยู่ในแวดวง Service Industry โดยเฉพาะ Hotel and Business เนี่ย
เนาะ <chuckles> ค่ะ
เราก็จะเห็นชัดเจนว่า โอเคจำนวน เอาจำนวนมานับอย่างเดียวไม่ได้ ต้องไปดูในเรื่องของ leverage เรื่องของราคาต่างๆที่ได้ด้วยแล้วก็
ครับครับ
margin ที่ได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นจริงแล้ว ก็เราเราก็อยู่ในสถานะที่จะไม่หลงระเริงตัวเอง นะครับ
ครับครับ
แต่ที่สำคัญนั้น อยากให้คุณวิกรพาไปที่ President Tower ที่สถานที่ทำงานนะจะเห็นเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งบรรยากาศในมุมมองที่
ค่ะ
นักธุรกิจ ซี อี โอ นี่เขาทำอะไรกัน
อืมถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราเดี๋ยวเราพักโฆษณาสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันต่อค่ะ
โอ้โห
โอ้โห วันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเราบุกที่บ้านพี่ดิงมาเรียบร้อยแล้วขอมาบุกที่ทำงานต่อ <laughs> รบกวนนะ
เออ ฮ่าฮะ
ครับ
คะพี่ดิงค่ะ
นี่ ไอชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้น Serenity Asset
วันนี้ก็เปิดเต็มที่เลยนะครับ วันนี้
อ่ะ
Serenity Asset เป็นบริษัทที่เป็น เอ่อ Asset Management ครับเราเราเป็นบริษัท
โอเค ครับ
Owning Company ของ Intercontinental สมุย
อ๋อครับครับ
นะครับ
เรียกว่าเป็น holding company หรือเปล่าครับ
เป็น owning ครับเราเราเราเขา
เป็น owning
manage แต่เราบริหาร asset
อ
อ๋อ I see
ครับ
ืม
อ่า
อ่า
และ Intercontinental บ้านตลิ่งงามก็มี Intercon อีกอีกแห่งหนึ่ง
ครับอ๋อจริง
ที่บริหารอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่แล้วก็จริงๆแล้ว Intercon เขาก็เป็นบริษัทใหญ่นะครับคือมีโรงแรมประมาณ
อืม
ห้าพัน โรง
เออ
แล้วก็เอิ่ม
เป็น franchising เอ่อ
ก็ ไม่ไม่แฟรนไชส์เขา manage เฉยๆ
นะฮะ อ๋อโอเค
นะครับนี่ก็จะเปิด Intercontinental พัทยาเอ่อเดือนเมษา
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็น่าจะอีกสองเอ่อ
อื ม
Intercontinental ที่หัวหินก็มีอีกอันเป็นของคุณสุวัสดิ์ท่านสุวัสดิ์ก็เป็นเจ้าของอันนั้นนะก็มีหลายๆจุดและนี่ก็เป็นออฟฟิศผมนะครับ
อืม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 ใช่ใช่ โอ้โหมาออฟฟิศคุณดิ่งเนี่ยส่วนมากไปออฟฟิศ ซี อี โอ เนี่ยจะโอ้โห ไม่ว่าจะฝ่ายรัฐฝ่ายเอกชนนะจะใหญ่เกิน มาตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเล็กๆ
เล็กๆกระทัดรัด
แต่ว่าถ่อมตนแต่ว่ามีศักยภาพศักยภาพมีประสิทธิภาพสูงทั้งหมดตรงนี้
ใช่
ดูแลธุรกิจนี่ต้องบอกว่าผมว่าจะน่าจะเป็น ten billion dollar เอ่อ ten billion บาท up นะเป็นหมื่นล้านแล้วนะธุรกิจตรงนี้ ต้องถามว่า ใน scope ของธุรกิจตอนนี้ที่คุณวิกรดูแลเนี่ยมันนอกจากโรงแรม Hotel Business แล้วยังมีอะไรอยู่ไหมครับที่ดูแลอยู่
ครับถ้าจะเป็นอย่างอื่นก็คงจะเป็นลักษณะของเป็นกรรมการ
อ่า
นะครับก็จะมีในศรีวิกรกรุ๊ปโฮลดิ้งซึ่งก็จะถืออยู่หุ้นอยู่ในบริษัทไทยปิง
อืม
ก็จะถืออยู่ในซูมิโนเอะ
อืม
นะแล้วก็จะถืออยู่ในบริษัทเฟอร์นิเจอร์ซึ่งเราเพิ่งไปลงทุนใน
อืม
ในอังกฤษนะครับมันก็ก็จะกระจายกระจายไปก็เราก็แบ่งกันแล้วเราก็แชร์กันแล้วก็จะมี
อืม อืม
Family Council
อ่า
ที่เรามาร่วมกันตัดสินใจ
นี่กลับมาเรื่องถึง Hotel Business ตอนนี้ เป็น industry ที่ กำลังโต เพราะมันบูมไปคู่คู่กับ Tourism นะฮะ Tourism บ้านเราตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นรายได้อันดับหนึ่งของประเทศประมาณ สองล้านล้านอืม
ครับ
ตอนนี้เรามองอนาคตของการท่องเที่ยวหรือ Hotel Business เนี่ยต่อไปข้างหน้าไงครับ
กำลังโตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมว่ามันอย่างน้อยๆก็วัยกลางคนแล้วล่ะครับสำหรับโรงแรมเนี่ยนะเพราะว่า
อ่า อ่า อืม
supply มันไม่หยุดนะฮะ
อืม
คือมันเดี๋ยวก็โรงแรมก็ขึ้นมาใหม่โรงแรมก็ขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
มันทำให้ถ้าถ้าผมเลือกได้เนี่ยผมอาจจะเลือกให้เป็น
อืม
quality tourist มากกว่าปริมาณของ
อืม
tourist นะฮะแล้วมันจะมาพร้อมแบบว่ากำลังจับจ่ายใช้สอยอะไรต่างๆนั่นมันก็จะ
อืม อืม
จะจะดีขึ้น
ครับ
นะครับ แต่ว่ายังในส่วนหนึ่งผมก็ยัง believe ว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เหมาะกับคนไทย
อืม
เพราะว่า service mind ของคนไทยนี่มันเป็นเยี่ยมยิ้มสยามเนี่ยมันก็ยัง always work
อืมใช่
แล้วมันก็ work มา สี่ห้าสิบ ปีแล้วนะฮะมันก็ยังเป็นยิ้มสยามอยู่อยู่อย่างนั้น
ครับ ครับ
ซึ่งแต่ว่าเราก็คงต้องพัฒนาครับ คือจริง ๆ ยิ้มสยามอย่างเดียวก็ไม่พอ
อืม
efficiency มันก็ต้อง increase เพราะว่า productivity ของของของคนไทยเนี่ย คือราคาแรงเราไม่ถูกแล้วนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับหลายประเทศอย่างเวียดนามก็ดีเขมรลาว
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันก็คงต้องเน้นถึง productivity ที่ต้องเพิ่มขึ้น
อืม แล้วทีนี้อนาคตเนี่ยเราเราวางธุรกิจตรงนี้จะขยายต่อไหมครับ
ผมคิดว่าถ้าเราจะขยายต่อไปเนี่ยเราจะพยายามออกไปที่ต่างประเทศ
ข้ามชาติไปเลย
นะครับ เราคิดผมคิดว่ามันต้องเริ่ม diversify ในลักษณะนั้นเพราะว่า
อืมอืม
ตอนนี้รัฐบาลก็เปิดให้ลงทุนต่างประเทศแล้ว ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันยากที่เราจะออกไปต่างประเทศนะฮะแต่อย่างว่าการไปต่างประเทศเนี่ยบางทีมันก็ต้องต้องเรียนรู้
อืม
culture ต้องเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
ครับ
แล้วพี่ทิงทำงานเยอะๆแบบนี้ค่ะมีเวลาพักผ่อนมีเวลาให้ครอบครัวยังไงบ้างจัดสรรเวลายังไงคะ
เออ เออ <laughs>
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมก็อย่างว่ามีลูกตอนแก่ที่เรียนให้คุณกิ๊กทราบนะแล้วเขาก็ค่อนข้างจะน่ารัก
ค่ะ
เราก็พยายามจะทำงานก็คงเดี๋ยวนี้ไม่ได้ถึงกับดึกมากหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งผมก็กลับบ้านแล้วครับก็
อืม
เออ
อย่างน้อยๆก็จะ spend อาทิตย์หนึ่งสามวันเอ่อเอ่ออยู่กับลูกแล้วก็วันหนึ่งก็คือเอ่อไปเล่นกอล์ฟอาทิตย์ละหนึ่งวัน
เออ
ก็ก็ก็จะเป็น
อืม
pattern อย่างนี้ที่เหลือก็ถ้าต้องไปงานฟังก์ชันบ้างแล้วก็ไปครอบครัวไปเจอเพื่อนอะไรก็เป็นคือจะว่าดีหรือไม่ดีก็ไม่ทราบแต่มีลูกตอนอายุเยอะเนี่ยมันก็
อืม
เราก็นิ่งกว่าคือคือสมัยที่เมื่อเรามีลูกอายุยังเด็กอยู่เมื่อยี่สิบกว่าสามสิบเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยจะบางทีหกครึ่งอยากจะกลับแต่ว่านายเขาไม่ให้กลับเขาบอกว่าเองทำให้เสร็จห้าทุ่มอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำอะนะตอนนั้นมาตอนนี้ก็ถือว่าโชคโชคดีมากนะครับผม
อืมอืม
ค่ะ
ก็
ทุกอย่างพร้อม
<laughs>
<laughs> แล้วมีแผนที่จะมีคนที่สองอีกไหมคะ
<laughs> ก็พยายามคิดทางด้านพุทธศาสนานะครับอย่างจริงๆผมไม่ได้คิดที่จะแต่งงานเลย
Whenever <laughs> เออ
แล้วก็มาแต่งงาน
อืม ค่ะ
พอไม่คิดว่าจะมีลูก ก็
ก็ดี
มีลูก
ก็มี
อืม
นะฮะ
อืม
คือเขาก็ก็มายังไงผมก็รับอย่างนั้นถ้าเกิดว่าจะมีอีกหนึ่งก็ดีถ้าจะไม่มี
เออ โอเค
อืม
ก็ ก็ได้นะพยายามเอ่อ settle กับสิ่งที่มันพอเพียงอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่า
เออ
มันมีเพิ่มเข้ามาอีกเนี่ยก็ ก็ก็เราก็ยังโอเค
เราก็
ยังไงก็ได้เราก็รับได้
ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ได้ครับ
พร้อมที่จะรับนะครับเรียกว่า ขึ้นอยู่กับความเป็นจริง
ครับ
แล้วก็ความพอเพียงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใฝ่หาอะไร
อยู่กับปัจจุบัน
เออ
อยู่กับปัจจุบันน่าจะเป็นคำต่อบที่ถูก
ขณะนี
อ่า
ต้อง
อ่
แหมต้องบอกว่าวันนี้แบบมีความสุขมากค่ะคุณผู้ชมค่ะได้มาเจอคุณวิกรณ์นะคะเราก็ได้ความรู้ทั้งเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะเรื่องของชีวิตครอบครัวที่วันนี้ก็ได้
สรุปลาคุณผู้ชมเลย เออ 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 อืม ครับ
ไปเจอน้องเอวาเจอภรรยาที่น่ารักนะคะแล้วก็
เออ เออคุณเอพริลอืม
ใช่ก็ต้องบอกว่าทุกๆอย่างคือมาแล้วก็เราก็ได้ได้รับพลังดีๆพลังงานดีๆแล้วก็ยังได้รับความรู้ดีๆด้วยค่ะ
เออ เออ ว่าวันนี้ต้องขอบคุณคุณคุณวิกรเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
ใช่ค่ะขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณมากครับคุณ
ผู้ชม
เลยค่
วิกรขอบคุณ
ครับนี่คือเรื่องรา
ะ
ครับ
วดีๆของตระกูลศรีวิกรที่เป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับของสังคมไทยมายาวนานนะครับ แล้วก็แน่นอนครับนี่คือหนึ่ง ในลูกชายของคุณเฉลิมพันธ์และคุณหญิงศศิมาศรีวิกรซึ่งถือว่าท่านได้อบรมเลี้ยงดูอย่างดียิ่ง ลูกทุกคนนั้นมีความสมานสามัคคีแล้วก็ แบ่งปันประโยชน์แล้วก็ดูแล ทรัพย์สินของธุรกิจของครอบครัวได้อย่างดียิ่งและมีการต่อยอดและเจริญเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้
และสำหรับวันนี้นะคะเวลาก็หมดลงไปแล้วค่ะพวกเราทั้งสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกับรายการ
อ่า ครับ
ซีอีโอซี้ปึ๊กได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เซียวซีเปิดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
คติประจำใจของผมก็คือ ชีวิตทุกคนเนี่ย มันก็เกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นจงมอง ปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทรายนะครับมันมีเยอะมากมายแต่จริงๆแล้วมันก็เล็กนิดเดียวทุกวันเราก็ต้องแก้ไขปัญหา ผมคิดอย่างนี้ผมก็ translate ความคิดให้กับลูกน้องปัญหามันเป็นของปกติแก้ไขมันไปทุกวันเดี๋ยวมันก็สำเร็จ กำลังโตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจผมว่ามันอย่างน้อยๆก็วัยกลางคนแล้วล่ะครับสำหรับโรงแรมเนี่ยนะเพราะว่า
อ่า อ่า อืม
supply มันไม่หยุด มันทำให้ถ้าถ้าผมเลือกได้เนี่ยผมอาจจะเลือกให้เป็น quality tourist มากกว่าปริมาณของ
อืม
tourist ผมก็ยัง
อืม
believe ว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่เหมาะกับคนไทย
อืม
เพราะว่า service mind ของคนไทยนี่มันเป็นเยี่ยมยิ้มสยามเนี่ยมันก็ยัง always work
อืมใช่
แล้วมันก็ work มา สี่ห้าสิบ ปีแล้ว